กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 80 ก็หลุดไปนะคะ 23 เข้านะคะ ตัวนี้ตัวชอบแอดมินให้เด่นตา2เนาะ 00นะคะหลุดนะคะ เสียดายมากเลยแอดมินบอกว่าถ้าใครชอบเบิ้ลให้รูดเบิ้ลเลยนะคะ 15 นะคะมานะคะ 15 ให้เด่น5นะคะ 77นะคะหลุดนะคะ 33 มานะคะ VIP นะคะ 93 นะคะหลุดนะคะเสียดายนะคะ 18 ก็หลุดนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ 93 โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี 7 5 4 6 9 1 นะคะแอดมินให้เด่น 9 กับ 5 นะคะ เด่น 9 และเด่น 5 นะคะ เราก็มาเจาะ 9 กันนะคะ ก็จะมี 90 91 94 96 นะคะ สำหรับเด่น 5 นะคะ ก็จะมี 50 52 53 59 นะคะ 59 ก็อย่าลืมตาม 56 นะคะ อันนี้เผื่อใครชอบเนาะ 64 61 60 นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี 30 10 75 80 นะคะ เมื่อคืนแอดมินฝันนะฝันเห็นได้ตังค์นะคะ 8800 นะคะเนาะ ลองดูนะคะเพื่อใครชอบเนาะ สำหรับ นะเดี๋ยวแถมให้นะคะ74เนาะชอบนะคะ7447นะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี00 22 99นะคะแล้วก็66นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 9669นะคะ 9559 5225นะคะ 8008อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 9464ชอบทั้งคู่เลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลุกกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า